การปรับมุมมองของ Fitch Ratings ต่อประเทศไทย สัญญาณเตือนที่ไม่ควรมองข้าม มีหลายคนที่อาจจะมองว่าสถานการณ์ทางการเงินของประเทศไทยค่อนข้างมั่นคง แต่ความจริงกลับมีความท้าทายที่ซ่อนอยู่ซึ่งสำคัญมากที่จะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินแก้ เมื่อเร็วๆนี้นายวรภัค ธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้มีการเปิดเผยว่า Fitch Ratings ได้ปรับมุมมองด้านเครดิตของประเทศไทยจากเดิมที่เป็น Stable เป็น Negative ซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่น่าสนใจและควรค่าแก่การวิเคราะห์โดยที่อันดับเครดิตยังคงอยู่ที่ บี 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 ซึ่งหมายถึงความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยในการลงทุนแต่สัญญาณที่เห็นนี้เกี่ยวข้องกับปัจจัยอื่นๆที่มีผลกระทบมากกว่าแค่ตัวเลขทางการเงิน สาม เหตุผลหลักที่ทำให้ Fitch Ratings ปรับมุมมอง หนี้สาธารณะที่สูง สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจากเกือบ สามสิบห้าถึงสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก่อนการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน และมีแนวโน้มที่จะสูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไม่ช้าหากไม่มีการดำเนินการลดการขาดดุลอย่างจริงจัง ความไม่แน่นอนทางการเมืองการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลและการเผชิญกับความเสี่ยงจากการเลือกตั้งใหม่ทำให้ Fitch Ratings มีความกังวลเกี่ยวกับความต่อเนื่องของกรอบการประมาณการทางการเงินในระยะกลางซึ่งอาจได้ผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือทางการเงิน การเติบโตทางเศรษฐกิจที่ไม่มั่นคง การส่งออกที่ถูกกดดันจากอัตราภาษีจากสหรัฐอเมริกา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวที่ช้ากำลังส่งผลกระทบต่อการเติบโตของ จี ดี พี ที่คาดว่าจะอยู่ที่เพียง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าโดยเฉพาะจากนักท่องเที่ยวจีนที่ยังไม่กลับมาได้อย่างเต็มที่ แม้ว่ารัฐบาลปัจจุบันจะมีอายุเพียง สี่ เดือน แต่ก็ไม่ได้มีการละเลยต่อสถานการณ์และได้เริ่มวางแนวทางในการปรับแก้หนี้สาธารณะให้กลับมาอยู่ในเส้นทางที่ยั่งยืน ภายในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้รัฐบาลจะมีการจัดทำกรอบการคลังระยะกลาง Medium Term Fiscal Framework หรือ MTFF ฉบับใหม่โดยจะเป็นครั้งแรกที่จะมีการสร้าง Roadmap ที่ชัดเจนต่อสาธารณะว่าจะมีแผนการปรับลดการขาดดุลอย่างไรเพื่อลดความเสี่ยงต่อการที่หนี้จะหลุดพ้นจากการควบคุม แนวทางหลักคือการสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นว่าการขาดดุลจะถูกปรับลดอย่างต่อเนื่องหลังจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และอัตราหนี้ที่สัมพันธ์กับ จี ดี พี จะมีเสถียรภาพไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีการเพิ่มรายได้จากภาครัฐและจัดลำดับการใช้จ่ายอย่างมีระเบียบวินัย การมองว่า Fitch Rating ปรับมุมมองเป็น Negative ในครั้งนี้ไม่ใช่สัญญาณของวิกฤตการณ์ใกล้ตัวที่ประเทศไทยต้องเผชิญแต่อาจเป็นสัญญาณเตือนที่ว่าหากประเทศไทยไม่สามารถแสดงแผนการเงินที่ชัดเจนความเชื่อมั่นของตลาดอาจเริ่มสั่นคลอนได้ นี่คือความท้าทายที่รัฐบาลต้องรับมือในไม่ช้าเพื่อให้ทั้งตลาดและนักลงทุนเห็นว่าประเทศไทยยังคงสามารถรักษายอดสินเชื่อทางการเงินและความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อมูลอ้างอิง Facebook วรแพ็กทอนยวอง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วรแพ็ก ดอท ทอนยวอง ดอท หนึ่ง สแลช พอส สแลช บี ศูนย์ สอง เจ เอ หนึ่ง วี วี เจ ดับเบิลยู วี ซี ดี เอฟ คิว แปด เค พี เอ็ม เจ ดับเบิลยู บี ซี วี คิว จี ที ซี หก ที ซ็อก เจ็ด ซี ซี เชม พี คิว เอ็กซ์ สี่ ยู ดับเบิลยู ดี เค ดับเบิลยู เอฟ ซี อาร์ เอฟ สอง เก้า แอล ข่าวที่เกี่ยวข้อง สิบแปด กันยายน หกแปด วรภัคว่าที่รมช.คลังจับตาเงินบาทแข็งค่าจากเงินทุนไหลเข้าเร็วหลังเฟดลดดอกเบี้ย สิบสาม กันยายน หกแปด วรภัคหนุน Risk Based Pricing เชื่อเป็นจุดเปลี่ยนระบบสินเชื่อไทย